สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา เรียนวิธีการเขียน Assembly ล้อมาประกอบกัน จะมีชิ้นงานอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้น ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ และชิ้นที่ห้า นะครับ เริ่มแรกเรามาขึ้นรูป New Document ก่อน เขียน part ขออนุญาตจัดหน้าใหม่ อันดับแรกเราจะมาเขียนชิ้นที่หนึ่งก่อนนะครับ คือชิ้นนี้ โดยใช้คำสั่ง revolve เริ่มต้นการเขียนจาก front plane เขียนเส้น center line เขียนรูปลักษณ์ ที่เราต้องการจะให้เป็น ในที่นี้เขียนเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆตัว I ตอนนี้เราเขียนร่างเพื่อให้มัน มีรูปลักษณ์คล้ายๆกับ ชิ้นงานของเราเท่านั้นเอง แล้วมาใส่ relation ตัวนี้ ตัวนี้คือ parallel collinear นะครับ ตัวนี้ก็ collinear สองเส้นนี้ collinear เส้นนี้ collinear เมื่อได้ ความสัมพันธ์ครบแล้ว สองเส้นนี้ให้มัน เท่ากันก็แล้วกันนะครับ เท่ากับ แล้วมาใส่ Smart Dimension ดูแบบประกอบนะครับ ตัวนี้ สามสิบสอง เป็นรัศมี ได้ สิบหก ตัวนี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหารสองนะครับ สามสิบห้า แล้วก็ตัวนี้ห้าสิบ ห้า กว้าง ยี่สิบแปด เท่ากับสาม ตอนนี้เราได้กำหนด ขนาด dimension ครบแล้ว ต่อมาไปที่ feature แล้วใช้คำสั่ง revolve เขาก็จะขึ้นรูปล้อลักษณะนี้ เองอัตโนมัติ แล้วเขาบอกว่าตรงนี้มีรัศมีเท่ากับสาม นะครับ และตัวนี้ รัศมีเท่ากับ หนึ่ง เพื่อให้ดูสมจริง เราได้ล้อมาแล้ว ต่อไปก็บันทึก Save as ต่อไปก็ เขียนชิ้นใหม่ ชิ้นที่สอง เรายังอยู่ในคำสั่ง revolve อยู่นะครับ เส้น center line เขียนเส้น รูปลักษณ์ที่จะให้มันเป็น กำหนดขนาดให้ครบ สามเส้นนี้กระโดดกด Control ไว้ที่คีย์บอร์ด กำหนดให้เป็น Collinear ตรงนี้ ตรงนี้เท่ากับสาม ตรงนี้เท่ากับ ยี่สิบห้า ตรงนี้เท่ากับสี่ ตรงนี้เท่ากับสี่สิบแปด ตรงนี้เท่ากับสิบ ตัวนี้ลึกเข้าไป ดูแบบประกอบนะครับ ลึกเข้ามาเท่ากับแปด สามสี่ ตัวนี้ สิบเก้า ต่อไปใช้คำสั่ง feature แล้วก็ revolve โอเค เราจะได้ชิ้นนี้ออกมา แล้วก็บันทึก Save As แล้วต่อมาชิ้นที่สามนะครับ New Document ต่อมาเขียนชิ้นที่สามนะครับ New Document แล้วมาขึ้นรูปด้วย Right Plane เพื่อให้สมกับรูปนี้นะครับ เขียนวงกลม ใส่ขนาด ขนาดตัวนี้เท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบห้า มิลลิเมตร Extrude ออกมา หนา สาม มิลลิเมตร แล้วเขียนใส่เฟสนี้ ปรับมาให้ หน้าผิวชิ้นงานที่เราจะเขียนตั้งฉากกับสายตาเพื่อให้ดู สมจริง เขียนรูปวงกลม กำหนด Dimension เท่ากับ แปด Extrude เท่ากับ เขาบอกมาเป็นความยาวทั้งหมด ใส่ขนาดให้มันเท่ากับ สามสิบหก ก่อน แล้วก็เขียน ใส่เฟสนี้ เขียนวงกลม ใส่ขนาดตัวนี้เท่ากับ ห้า เนื่องจากเราจะทำเป็นน็อต เอ็ม ห้า Extrude ออกมายาวเท่ากับ ห้า มิลลิเมตร ต่อมามาถึงขั้นตอนการเขียนเกลียว นะครับ เกลียวในที่นี้เป็นเกลียวหลอก เกลียวสมมุติขึ้น เป็นสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้น เราจะไปที่ เราไปตั้งค่า ตั้งค่าการเขียนเกลียวก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง cosmetic teeth ตรงนี้ นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้เลยไฟล์ตอนนี้ที่เรา new document ขึ้นมา ยังไม่ได้กำหนด ให้โชว์ cosmetic teeth ตอนนั้นเราไปกำหนดค่าให้มันโชว์ cosmetic teeth ก่อน โดยไปที่ Customize แล้ว Command ไปที่ Annotation แล้วก็ดึงเครื่องมือออกมานะครับ ตรงนี้ ในที่นี้ผมได้ดึงออกมาแล้วนะครับ ดึงมาก็ได้ ถ้าจะดึงเก็บก็ดึงเก็บ และไปที่ Option อีกครั้งหนึ่งนะครับ Option แล้วก็ Document Property Detailing คลิกเครื่องหมายถูกที่ Shape Cosmetic Teeth เลือกโอเค ต่อมาเราใช้คำสั่ง Cosmetic Teeth เขียน เป็นสัญลักษณ์เกลียว เลือกขอบชิ้นงาน ลึกเข้าไป สี่มิลลิเมตร โอเค เราก็จะได้เกลียวออกมาแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆเกลียว วิธีการเขียนเกลียวจะมีสามรูปแบบ เป็นเกลียวหลอกสองวิธี อันนี้คือหนึ่งในสอง ถ้าอีกวิธีหนึ่งเขียนเป็นเกลียวจริงๆนะครับ ในที่นี้ผมขออธิบายถึงตัวนี้ก่อน แล้วบันทึก ต่อมาชิ้นต่อมาเขียนชิ้นที่สี่นะครับ ไป New Document เราจะเขียนจากด้านข้างนะครับ มองจากด้านข้างเพื่อให้ง่ายต่อการเขียน เขียนรูปร่างที่เราต้องการให้มันเป็นเส้นนี้เป็นเส้นโค้ง ผมกดตัว A ที่คีย์บอร์ด กดกำหนดให้จุดเส้นนี้กับเส้นนี้ให้มัน tangent มีความสัมพันธ์ smooth ต่อกัน tangent ตัวนี้ tangent แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาใส่ Smart Dimension ตัวนี้ยาวเท่ากับ สี่สิบสี่ ตรงนี้ยาวเท่ากับ ห้าสิบหก รัศมีตัวนี้เท่ากับ สิบเอ็ด ขนาดครบแล้วไปขึ้นรูปสามมิติ Feature Extrude Boss Base ตรงนี้ ขนาดของเรา เท่ากับ สามสิบ แต่ตรงนี้ สามสิบ เท่ากับ สิบห้า ดังนั้นจึงไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็น สามสิบสี่ แล้วกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเขียน แล้วก็เขียนจากเฟสนี้ เพื่อให้มันกัดชิ้นงาน ตอนนี้คอลิเนีย ขอบนี้ห่างจากเส้นนี้เท่ากับ สองมิลลิเมตร ตัวนี้เท่ากับ สามสิบ อันนี้ห่างจากขอบนี้เท่ากับ สองมิลลิเมตรเท่ากันนะครับ แล้วไปที่ feature แล้ว extrude cut to all เราก็จะได้รูปนี้ออกมานะครับ ต่อมาเขียนใส่ face นี้เพื่อที่จะให้มันเจาะรู เขียนวงกลม นำผิวชิ้นงานให้ตั้งฉากกับสายตาเพื่อให้สะดวกต่อการมอง รูนี้เจาะที่รัศมีเท่ากับ เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับแปดนะครับ เจาะ extrude cut to all เท่ากับเก้านะครับ แล้วเจาะรูส่วนบน ที่จะสเก็ตใส่เฟสนี้ เขียนเส้น center line เพื่อให้รูอยู่ตรงกลางของสี่เหลี่ยม แล้วก็เขียนวงกลมใส่เส้นนี้ จุดนี้กำหนดสมขนาด Smart Dimension เท่ากับ ขออนุญาตดูภาพเต็ม เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า แล้ว Extrude Cut to all เราจะได้รูปนี้ออกมานะครับ ทีนี้เขากำหนดขนาดก็คือ มีส่วนโค้ง fillet เท่ากับ สาม ในขอบนี้นะครับ เราไปใส่ fillet ให้ครบ รัศมีเท่ากับสาม โอเค มาถึงตรงนี้ น่าจะ สมบูรณ์แล้วสำหรับการเขียนชิ้นนี้นะครับ แล้วไปที่บันทึก Save As ชิ้นต่อมาชิ้นสุดท้าย ก็คือพินเป็นแบริ่ง ปลอกลูกปืน เขียนใส่ right plane เขียนวงกลมสองสองเส้น ใส่ Smart Dimension ให้ครบ มี แปดมิลลิเมตร กับ สิบเอ็ดมิลลิเมตร แล้วไปที่ Extrude Extrude ออกมาเท่ากับ ยี่สิบแปด โอเค ยี่สิบแปด ตอนนี้เราได้ครบแล้ว ทุกชิ้น ต่อไปก็ไปที่ New Document และ Assembly ติดตามตอนต่อไปนะครับ